แอบแอบด้วยแอบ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 
เล่นอะไรกันนะ
แอบแอบเออ
โอ๊ย
โอ้ยแอบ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 
โอ๊ย ไอ้บ้า
แอบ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 
โอ้ดูพวกมันเล่น
กูแม่งเกิดใกล้ใกล้กูมากกูได้
อุ้ยเหี้ยแม่งเออร์วิน
ว่าเอาบ้างเหรอวะ
โอ้แอบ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 ดิ
โคตรเง่า โคตรเง่าไม่แอบอะ ฮะโคตรเง่า
ขอให้แอบ
บ้านกูได้ประจันหน้ากูเลยนะ
แอบ โอ้แอบแอบแอบ โอ้ไอ้ซ่า
โอ้แอบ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 
โอ้
โอ้ไอ้ซ่า
ไอ้มี่อยู่ไหน
อยู่นี่
โอ้โห
หมี
เอ้ยหันหลังมาคุยกับฉันหน่อย
ไหวไหมเกียงเกียงไหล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 
พ่อ
โอ้โห
แก้ได้ค่าด้วย โอ้แอบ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 
โห
กระแทกหน้า
เกิดเกรียนชิบหายอ่ะ
เฮ้ย
รอกำลังรอหายแล้วหนอยู่อะ โอ้แอบแอบแอบ
แม่งเกิดเกรียนกันชิบหายโอ้โหตาย22ฆ่า22
ตาย7 7อะ
ระยำระยำหมามาก
โอ้แอบแอบตัวใส มันตัวใส
ไม่รู้เว้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว่าถ้ากูเดาไม่ผิดไอ้
นายอยู่ไหนอะมี่โอ้อยู่
เฮ้ยไอ้ยานี่โอ้โหยิงวาสกิปอยู่กำลังจะยิงให้เนี่ยโอ้โหพี่
no กูฟิล กูฟิล
กูฟรี
โอ้ยยิงมากู
เขาบอก กำลังจะยิงให้
ฟิล
โอ้ข้าไปจะข้าไปจะ
กูฟิล
เฮ้ยโอ้โห
กูฟิลกู โอ้โหมีเกียนมาก แป๊บ
แม่แดแดแด แด
กูโดนหลอยแค่นั้นแหละ
มี มีน โอ้โห
แดแด
no โอ้มี่เอาคืนกู
แก้แค้น
โควิดชนะ
โอ้ no